สวัสดีครับจักรพัฒน์มณีการจากบริษัทเมืองไฟฟ้ากรุงเทพวิศวกรรมครับ วันนี้เราจะมาดูการปรับตั้งค่าของ Pressure Switch ของ Jockey Pump นะครับก็สืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราไปตรวจสอบแล้วพบว่า Pressure Switch ของ Jockey Pump เนี่ยชำรุดนะครับครั้งนี้เราได้ตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งแล้วก็เซตค่ากันดูนะครับ ค่าที่ปรับตั้งเนี่ย มันจะมีอยู่2อย่างก็คือ ปรับตั้งค่าการเริ่มต้นทำงานกับปรับตั้งค่าการหยุดทำงานนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับก็เป็น Pressure Switch ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูครับ มีอะไรมั่ง นี่ครับก็มีฝาครอบด้านบนนะฮะ แล้วก็อันนี้ตัวอุปกรณ์มันครับ Pressure Switch อยู่ในห่ออันนี้ผมกรีดออกแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับมีอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะมี2แถบนะครับ ก็คือแถบแรกเป็นแถบเรนจ์นะครับก็จะหมายถึงว่า เราจะต้องการให้มันหยุดการทำงานที่เท่าไหร่เราก็ปรับมาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะปรับมาที่ให้มันหยุดการทำงานที่160นะครับเดี๋ยวเราจะปรับมาที่160แถบนี้นะครับ ส่วนอีกแถบหนึ่งดิฟนี่ก็จะหมายถึงว่าจะให้เริ่มการทำงานที่เท่าไหร่นะนั่นก็คือเรา สมมุติว่าจะให้เราหยุดการทำงานที่160แล้วก็ให้เริ่มการทำงานอีกทีที่130เราก็จะปรับดิฟลงมาในประมาณ30ฮะกันนี้ก็อยู่ระหว่าง35ถึง25ครับเดี๋ยวเราจะลองปรับกันดู โอเคครับเดี๋ยวเราจะไข ไอตัวปรับตรงนี้ก่อนนะฮะ มันต้องคลายน็อตตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกไปนะ ไอ้ตัวที่กันไว้ไม่ให้มีการปรับตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับตัวเรนจ์นี่ก่อนฮะเราเอาที่160นะเดี๋ยวเราปรับลงมาก็คือปรับตัว นี้ได้เลยนะครับ ไขน็อตมันนะครับ โอเคฮะอันนี้ได้ประมาณ160แล้ว หยุดการทำงานที่ประมาณ130นะฮะเราก็ต้องลบตรงดิฟนี่ประมาณปรับให้มาให้ได้ประมาณ30นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ฮะ ปากแบน นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โอเคจากนั้นนะครับเราก็ ไอใส่ที่ครอบนี้กันไว้ กันขยับนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปติดตั้งดู แล้วก็ทดสอบการทำงานกันดูฮะ